กินแล้วอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน เอี้ยงเอ้ย ไปไส ย้านกล้องบ่ ย้านโทรศัพท์ถ่ายบ่ เอ้า มา หันมา หันหลังมาหยัง หันหลังให้ หันหน้ามา อาบน้ำ อาบน้ำ เตรียมตัวไปนอน อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำเร็ว ลงอาบเร็ว ลงเล่นเร็ว ลงอาบน้ำเร็ว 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 อาบน้ำ อาบน้ำ บ่ได้อาบมาหลายมื้อแล้ว อาบน้ำเร็ว อาบน้ำ อาบน้ำแม่ อาบน้ำ อาบน้ำ หนาวบ่ มันหนาวบ่ บ่หนาวเด้มื้อนี้ บ่หนาวมื้อนี้ อาบโลด บ่หนาว